กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีหลังจากซุปตาร์สาวลูกรักของคนเกาหลีอย่างIUได้ไปเฉิดฉายบนพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 75 ในฐานะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องบล็อกเกอร์แต่กลับร้อนระอุสนั่นโซเชียลหลังจากที่มีมาเรียทราเวลอินฟลูเอนเซอร์ชาวฝรั่งเศสได้เดินชนIUจนกระเด็นตัวปลิวในงานพรมแดนเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะคะก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากโดยเฉพาะในหมู่แฟนคลับเพราะนอกจากจะเดินชนศิลปินที่พวกเขารักแล้วยังไม่เอ่ยคำขอโทษใดๆทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่าสุดอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวฝรั่งเศสหลังถูกทัวร์ลงอย่างหนักเธอก็รีบออกมาขอโทษทันทีโดยบอกว่ารู้สึกเสียใจกับจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเดินพรมแดนและอยากจะขอโทษจากใจต่อนักแสดงหญิงเกาหลีเธอยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นกับIUหรือใครอื่นเลยและแม้ว่าเธอจะออกมาขอโทษแล้วนะคะแต่หลายคนก็ยังไม่พอใจเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เธอในช่องทางโซเชียลไม่หยุดเช่นกัน